คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง ของซีรีส์ Building a Second Brain in Action นะคะ การปฏิวัติวิธีการทำงานและการสร้างคอนเทนต์ด้วยสมองที่ สอง นะคะ คลิปที่แล้วเราพูดถึงตัว C Capture ก็คือขั้นตอนแรกในการสร้างสมองที่ สอง เนาะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนถัดๆไปค่ะ ตั้งแต่ตัว O ตัว D ตัว E เรียกได้ว่าคลิปนี้แล้วคุณจะต้องได้ไอเดียในการไปเริ่มลงมือทำแล้วล่ะค่ะ
ทีนี้เราจะไปต่อกันที่ขั้นตอนถัดไปค่ะ คือตัว O organize คือการจัดระเบียบมันค่ะ ในระหว่างวันอะตอนเราจดอะเราจดไปเลย ไม่ต้องมาคิดวิเคราะห์อะไรกันตอนนั้น เพราะเราไม่ต้องการใช้พลังสมองกับทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา แต่ว่าเราก็ต้อง set up เวลา เราไม่อยากคิดระหว่างวันแล้วจะคิดตอนไหนล่ะ บางทีเราอาจจะเซตเวลาตอนเย็นจบวันสิ้นวันตอนดึกก่อนนอน ค่อยมาเคลียร์สิ่งที่เรา capture เอาไว้เยอะแยะคำว่ามาเคลียร์ก็คือเอามันให้ไปอยู่ในที่ที่เหมาะที่ควรของมัน ถ้าเป็นสิ่งที่จะต้องทำจะต้องซื้อเอาไปใส่ใน to do list ไหม ถ้าเป็นสิ่งที่กำหนดเวลาได้ต้องวางแผนเอาไปใส่ใน Google Calendar ไหม ถ้าเป็นข้อมูลเพื่องานใดงานหนึ่งโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเอาข้อมูลนั้นไปหยอดในโฟลเดอร์ของโปรเจกต์นั้น จับมันไปอยู่ให้ถูกที่ถูกทาง อันนี้คือการจัดระเบียบเฉยๆนะสำหรับข้อมูลที่มันเป็นความรู้ที่บีเคยทำคลิปก่อนหน้าไว้ว่าเราควรจะมีตารางหนึ่งที่เป็นตารางสำหรับเก็บข้อมูลความรู้เอาไว้ เพื่อที่ข้อมูลเราจะไม่ได้กระจัดกระจายรวมไว้ในที่เดียว แต่เราใช้ระบบการแยกประเภทความรู้ของเราโดยการใช้แท็กนะคะ ถ้าเป็นความรู้เรามาใส่ไว้ในตารางความรู้ แต่ว่าใส่แท็กมันไว้ด้วย อันนี้เราย้ายจากส่วน Capture แล้วนะ ส่วน Capture เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน Inbox ค่ะ เป็นที่รวมทุกสิ่งทุกอย่าง กองเอาไว้ กองเอาไว้แบบยังไม่ได้จัดระบบระเบียบ มันก็จะมีข้อมูลเยอะเต็มไปหมด แต่ว่าเราจะต้องมาเคลียร์ออกโดยการ organize มัน ให้ไปอยู่ในโฟลเดอร์หรือในแอปพลิเคชันที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ ซึ่งเวลาในการ organize หรือเรียกว่าการสะสาง capture ของเราเนี่ย เราก็ควรจะกำหนดเวลาตายตัวเลยนะคะทำมันเป็น routine เลยว่าเราจะทำทุกวันตอนเย็น หรือเราจะทำวันเว้นวัน หรือเราจะทำอาทิตย์ละครั้ง อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนสะดวกเลย คอนเซปต์นี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราใช้พลังงานสมองได้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนาะคือรวบเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมาใช้พลังงานทีเดียว สิ้นวันครั้งเดียว หรืออาทิตย์ละครั้งเดียวขั้นตอน organize มีเท่านี้คือการนำข้อมูลที่เรา capture มาให้มันไปอยู่ในโฟลเดอร์หรือไปอยู่ในแอปพลิเคชันที่มันเหมาะสมเพื่อที่จะทำงานขั้นตอนต่อไป ไปกันต่อค่ะ ขั้นตอนโค้ดขั้นตอนที่ สาม คือตัว D นะ distill การกรองข้อมูล หรือสำหรับ บี จะเรียกว่าการจับประเด็นหรือคัดแก่นของมันออกมาเพื่อที่จะนำไปใช้งานต่อ ให้มันเป็นประโยชน์โดยตรงกับเรา จับประเด็นและคัดแก่นของมันออกมา ต่อให้มันเป็นความรู้ที่ดีแค่ไหน แต่เราคัดกันมาเป็นก้อนเป็นดุ้นอย่างนั้นนะคะ เราไม่ได้จับประเด็นมันออกมาสุดท้ายเราก็ลืมแหละ ต่อให้เป็นหนังสือก็ตาม หนังสือเล่มหนาปักเลย เราอ่านหนังสือเล่มนั้นจบแล้ว แต่เราไม่ได้ดึงประเด็นจับประเด็นออกมาเนี่ยเผลอๆลืมนะ ที่บีพูดอย่างนี้ได้ชัดเจนเพราะว่าบีเนี่ยเป็นมาแล้วนะคะ หนังสือ อ่านรอบแรกแล้วไม่ได้จดเนี่ยไม่นานลืมจริงๆนะ เวลาผ่านไปอ่านกลับไปอ่านย้อนเนี่ยยังรู้สึกโอ้เราเคยอ่านเรื่องนี้มาแล้วเหรออะไรเงี้ยไม่คุ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการจับประเด็นจึงสำคัญค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่วีจะเอาไว้ใช้เวลาว่าง เวลา สิบห้า นาที สิบ นาทีที่เราว่างเล็กๆ น้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่รู้จะทำอะไร เราก็จะนั่งไถฟีดคือไม่ใช่ว่าเราเป็นคนนิสัยเสียหรืออะไรหรือว่าอยากจะติดตามโซเชียลอะไรนักหนาหรอก แต่ว่าเราไม่รู้จะทำอะไรไง เวลานั้นนะมันว่างใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราจะรู้แล้วเพราะเราก็จะเอารายการที่เรา save มาเนี่ยแหละค่ะ เอามานั่งอ่านนั่งจับประเด็นนะคะ เพื่อที่ให้เราได้แก่นแต่ละเรื่องของมันออกมา ซึ่งแก่นที่เราจับประเด็นเนี่ยไม่ต้องคิดถึงอย่างอื่น ไม่ต้องคิดภาษาอะไรที่สวยงามเลยนะคะ โฟกัสที่ตัวเอง pure ๆล้วนๆเลยค่ะว่าไอสิ่งที่เราอ่านเนี่ยมันเป็นประโยชน์อะไรกับตัวเรา อะไรที่เราจะใช้ประโยชน์กับมันได้จริง ๆ ใช้ภาษาของเราค่ะ ตัวย่อของเราสำนวนของเรา ย้อนกลับไปตัวอย่างที่บียกไว้เมื่อขั้นตอนที่แล้วเนาะบีอยากจะเรียนรู้โปรแกรมที่มัน jump cut ด้วย เอ ไอ เราจะได้ไม่เหนื่อยในการตัดต่อใช่ไหมทีนี้บีมีเวลาบีก็เอาลิงก์ YouTube อันนั้นมานั่งดูแล้วแหละ นั่งดูเสร็จอ๋อเข้าใจแล้วจบไป สักพักอาจจะลืมต้องมาดูซ้ำเสียเวลาอีกใช่ไหมคะ ดูเสร็จจดไว้เลยค่ะ โปรแกรมชื่ออะไร โปรแกรมนี้ราคาเท่าไหร่ จะใช้ฟีเจอร์นี้เข้าไปในเมนูอะไรฟังก์ชันอะไร จดในแบบที่เราไม่ต้องกลับมาดูคลิปต่อ เราดูสิ่งที่เราจดแล้วเราเข้าใจเลย ลิงก์นั้นไม่มีความหมายแล้วนะ ลิงก์นั้นจะกลายเป็นแค่อ้างอิงหรือ reference เท่านั้น แต่ประเด็นเราได้เราจับประเด็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เราก็จะได้สิ่งที่มันเป็นประโยชน์เป็นแก่นของในแต่ละเรื่องที่เราจดมาแล้ว แต่ยังไม่จบค่ะ เพื่อที่ให้การสร้างสมองที่สองของเรามันสมบูรณ์ที่สุด ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนการปิดจบที่สวยงามค่ะ นั่นคือขั้นตอนของตัว E express express คือการแสดงออก แต่สำหรับบีอธิบายง่ายๆว่าให้เอาเรื่องที่เราสรุปอะเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาไป action อะไรกับมันสักอย่างหนึ่ง ถ้าเรื่องนั้นอะมันใช้ประโยชน์ได้เลย เอาไปใช้ประโยชน์ซะ ถ้าเรื่องนั้นอะมันมีคนอื่นที่มันน่าจะได้ประโยชน์กับเรื่องนี้ เอาไปสอนเขาซะ ถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง ไม่คิดไม่ออกว่าจะสอนใคร ลองมาทำคลิปอธิบายไว้ หรือเขียนสรุปเป็นบทความเผยแพร่เอาไว้ ใครที่เป็นยูทูบเบอร์นี่ใช้ประโยชน์ได้ดีเลยนะคะ หรือแม้แต่ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวทำได้หมดเลย ย้อนกลับไปที่ตัวอย่างเดิมค่ะ บีได้แล้วว่าไอตัวโปรแกรมตัดต่อมันทำแบบนี้ใช่ไหมบีจับประเด็นมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะณเวลาณเวลาที่บีจับประเด็นเสร็จแล้วเนี่ยบีจะต้อง set next action ไว้เลย next action ก็คือ express นี่แหละ ว่าพอเรารู้แล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไร ตอนนั้นน่ะที่บีสนใจเรื่องนี้แสดงว่าบีก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตัดต่ออยู่แล้ว และงานต่อไปของการตัดต่อของบีบีจะทดลองใช้ในงานไหนล่ะบีก็เอาเนื้อความนั้นน่ะไปแปะไว้ในคลิปวิดีโอถัดไปที่บีจะทำงานสิเซตเวลาใน Google Calendar หรือใน To Do List อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับการตัดต่อคลิปในครั้งถัดไปของบีบีจะได้หยิบวิธีการเอาไปใช้ได้เลย พอถึงเวลาที่บีจะตัดต่อวิดีโอแล้วบีได้ใช้โปรแกรมนี้จริงๆอ่ะคิดว่าบีจำแล้วไหมคะวิธีการมันแบบนี้บีจำเรียบร้อยแล้วไหมคะใช้ประโยชน์ได้แล้วนะเท่ากับเรามีสมองที่สองเรียบร้อยแล้วนะเปรียบเทียบวิธีเก่าเราจำข้อมูลแต่ละวันแต่ละวันคิดวิเคราะห์คิดวิเคราะห์คิดวิเคราะห์สุดท้ายไม่ได้หยิบยกมาใช้ลืมสมองก็เหนื่อยล้าจำตั้งเยอะสุดท้ายลืมเหนื่อยฟรีกับวิธีใหม่วิธีที่เราใช้ C O D E Method เข้ามาสมองไม่ได้เหนื่อยล้านะเพราะเราจดไว้ในสมองที่สองถูกไหมคะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่สมองหลักต้องจำคือแก่นของมันเพียวๆเลยค่ะทดลองใช้แล้วมันซึมเข้าไปมันจำได้เพราะมันได้ลงมือทำอ่ะพลังงานสมองก็ไม่ได้ใช้เยอะแถมยังได้ประโยชน์กับมันเรียบร้อยแล้วนี่คือ C O D E Method ค่ะขั้นตอนการสร้างสมองที่สองนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางของซีรีส์นี้เลยนะคะทุกคนก็น่าจะพอจะเห็นประโยชน์แล้วว่าเฮ้ยถ้าเราเรียนรู้ต่อไปหรือเอาไปปรับใช้เนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับเรามากแค่ไหนการเพิ่มขีดจำกัดความสามารถของสมองเราเนี่ยมันทำได้จริงยังไงและก็ศึกษาไปพร้อมกันปรับใช้ไปด้วยศึกษาไปด้วยนะคะได้ประโยชน์หรือมีข้อคิดเห็นยังไงอยากจะให้รบกวนแชร์คอมเมนต์แล้วก็เอามาพูดคุยกันด้วยนะคะฝากติดตามซีรีส์ Building a Second Brain in Action เปิดประสบการณ์สมองที่สองปฏิวัติวิธีการทำงานและการสร้างคอนเทนต์ชื่อซีรีส์ยาวเชียวค่ะประโยชน์ของมันก็เยอะเช่นกันฝากติดตามช่อง Sheetable ช่องนี้แล้วเราจะมาเพิ่ม productivity ไปด้วยกันค่ะงานดีชีวิตดีกับ Be Teachable วันนี้สวัสดีค่ะ